นี่ นี่ ปลาเมียสาวอยู่นี่ตัวหนึ่งนี่ สบตาผมแล้วนี่
นั่นนี่ติ
สบตาใส่ผมแล้ว เดี๋ยวลงไปที่รัก
เออ
รอพี่แป๊บนึง
ปลาเมียสาว
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ขอวิธีจับแหหน่อยครับ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
โอ้
ทรงคือ ทรงคือ เอาแม่นอีหลีอะ จะกลายเป็นรูปหัวใจพร้อมบัดนี้ โอ้ คัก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 
โอ้
คัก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 
เตรียมตัวมาหลายมื้ออยู่ครับ
น้ำอันนี้ท่วมหัวป่ะครับไอ้นี่
บ่ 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 อันนี้เพียงตุ้มม่องนี่ละ
งุ้มได้บ่นี่
งุ้มได้ บ่ต้องเห่าเลย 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 อย่าโดดจังซั่น มันตื้นๆ หนึ่ง เดี๋ยวมันสิหัวสักกี่ดินเว้ย บ่แม่น มันตื้นๆ แม่เพียงตุ้มม่องนี่แม่ แม่น โดดลงไปเลย โดดลงไป ลงไปตรงๆ น่ะแม่ ลงไปค่อยๆ แม่ ลงไป เออ ย่านลงไป จะไปโดดจังซั่น
แม่นบ่ อ้ายว่ามันเลิก
บ่เลิกเว้ย
แม่นตัวหัวดิ
บ่เลิกเว้ย
แม่นบ่เนาะเนาะ
เออ โดดลงไปหัวสักแล้วเจ้า หัวสักแล้วเจ้า
โอ้ นี่เริ่มเลิกแล้วนี่ เริ่มแล้วนี่ อันนี้เลิกแล้วนี่ โอ้ นี่เดียว นี่เดียว ฟังเลย
มันมีผักอยู่ มันมีผักมันอยู่
ยำก่อน ยำก่อน
อ่าฮะ อ่าฮะ โอ้ ทรงคือแท้เนาะ ลูกวันเสียน <laughs> นี่แม่นอีหลีอะ โอ้
เอาคนทางไหนเบิดนี่
อันนี้เกินเซียนอีหลีนี่แบบนี้ โอ้ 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 เจ้าต้องลงไป
เดี๋ยวจับนี่ไปก่อน
เจ้าต้องลงไป เจ้าน่ะลงไป
เดี๋ยวให้มันดึง ให้มันดึงก่อน ให้มันตีก่อน แล้วจังหมุด หมุด
มันมีบ่ล่ะนี่ปลานั่นน่ะ มันมีบ่ เอาเส้นปลา มันสะดุดบ่
น่าคาดว่าอยู่ในนี่ประมาณสี่ตัวครับ ไป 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 ลูกพี่ ไป ไป
ลงไป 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 ลงก็ลงให้มันเป็นนี่ คือเขาลงมาหั่นแหม
โอ้ย ปาด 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 ปาด
ได้รีบ่
เร็วๆ ลงไป ลงเร็ว
ยังวะ
เร็วๆ
ตามแห้งครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้โห